สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม FC Mobile ไปไม่รีรอข้อเสนอประจำวัน แพ็คแรกเลย ตามสูตรหนึ่งแสง สอง ไป วอล์กมาแล้ววันนี้ เยอรมัน อาร์ เอ็ม ไบเยิร์นมิวนิก ซานี่ โอ้โห ได้อยู่เลย เก้าห้า เปิดหัวมาอย่างดี ขายได้ สามสิบเอ็ม อะ แลกเปลี่ยนต่อเลย หลังๆนี้ได้แต่กอริสก้านะ เนี่ย มึงดูดิ มีสามตัวแล้ว ไม่ต้องมานะ รอบเนี้ย ขอตามสูตร มันมีสูตรไหนบอกว่าที่กอริสก้าแม่งไม่มา แสงที่สอง ไป เนเธอร์แลนด์ ซี เอ็ม พี เอส วี เวอร์แมน กับมาเลสกับมิลิน ก็ยังดีไม่ได้กอเลสกา มา ภารกิจ TOTS ดูดิว่าจะได้ตัวดีๆไหม หนึ่งแสงผ่านไปแล้ว สองแสง ไป โอ้โห มาเป็นเหรียญเลยเนี่ย แม่งไง นึกว่าจะได้ตัวดีไอ้สัส ต่อที่ชุดรวมประจำวัน TOTS แพ็คแรกแล้วไป อะไร ไฮไลท์ แล้วไปเลยไม่ให้ซุ้มให้เสียง แต่วอล์กมาว่ะ เยอรมัน ซี บี ดอร์ทมุนด์ สล็อตเตอร์เบก ก็อยากลองอยู่นะตัวเนี้ย โอ วี อาร์ เก้าห้า แต่วิ่งแรงอยู่ ก็ยังดียังดีไม่ได้กอริสกาเดี๋ยวมาต่อที่แพ็ค TOTS สิบ เลย ไป วอล์กมาเซนจูรี่ อีท เอส ที ทีมอะไรวะเนี่ย ไม่รู้จักเลยว่ะ ก็ยังได้ โอ วี อาร์ เก้าเอ็ด อะ มาต่อขายไม่ได้ โอ้โหมอง ต่อเลยแพ็คสองอะ หนึ่งแสง ขอตามสูตรหน่อย เผื่อได้ตัวดี แสงที่สอง ไป เฮ้ยวอล์กมา พี วาย ว่ะ อิตาลีน้ำเมาว่ะ ซี เอ็ม อินเตอร์มิลาน บาเลล่า ก็ยังดีได้เก้าสามเนี่ย อย่างน้อยไปแลกเป็นเหรียญได้ เจ็ด เอ็ม อ่ะ อันนี้ขายไม่ได้ ขอเก้าสี่ไป โอ้ อูปาเมกาโน่ ทำไมไม่มาเป็นเก้าสี่วะจะได้เอาไปแลกต่อ มา แพ็คสุดท้าย ขอรวยๆหน่อย ปังๆหน่อย อย่าทำให้ผิดหวัง และ ไป โอ้ วอล์กตำนานมาว่ะ ฝรั่งเศส แอล ดับเบิลยู อองรีป่ะเนี่ย โอ้ หนักเลย ริเบอรี่เนี่ย ขายอย่างเดียว อันนี้ไม่ต้องไปหวังเหี้ยแม่งละ นี่ เห็นไหม เห็นไหม เหี้ยเอ้ย เอาที่ได้เศษเมื่อกี้มาเอาไปแลกต่อเลย เฮ้ย เบื่อแม่งว่ะ ขอแบบตัวใช้งานเนี่ย พี่โดเนี่ย ได้ไหม บัลลักก็ได้ พี่โด บัลลัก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  และ ไป เนเธอร์แลนด์ แอล ดับเบิลยู ไลฟ์ซิก ซิมมอนว่ะ เก้าสิบสี่ โอ้ย ที่ดีๆนี่มีซาเน่อยู่ตัวเดียวนะ หัวกูจะปวดเนี่ย ไป ข้อเสนอประจำวัน TOTS ไป เฮ้ยแม่งมาเป็นเหรียญเลย ไม่ค่อยวอล์กเลยนะ แพ็คประจำวันเนี่ย หลังๆเนี่ยเกลืออย่างเดียวตลอดอะ มา ไดนามิกเนี่ย อย่าทำให้ผิดหวัง และ ไป จุกมัน โอ้โห แม่งจุกกูอันเนี้ย อเดยามี่ว่ะ ต่อเลยเร็วๆเลย ไป แล้วกูจุกด้วยอันเนี้ย มาเป็นอะไรอันเนี้ย ไฮไลท์ หนึ่งแสง สอง ไป บอกมา เยอรมัน ซี บี เลเวอร์ ทาว่ะ เฮ้ย ก็ได้นะอันเนี้ย ได้ โอ วี อาร์ เก้าหก อ่ะ ดีดี ที่ไม่ใช่เป็นกอเรสก้าเนี่ย ชุดรวม limited ต่อเลย ขอดีๆนะ ดีๆหน่อย แล้วหนึ่งแสงผ่าน ขอตามสูตรเลย เผื่อได้ตัวดี แสงที่สอง ไป อิตาลี เอส ที บาโลอ่ะ เกียนโอมาว่ะ ถือว่าใช้ได้อยู่ ส่วนตัว มา หลังจากเปิดแพ็คไม่ได้คุยอะไร ได้แต่ซาเน่ แลกเปลี่ยนต่อเลยนะ กอริสก้าไปแลกแม่ง ไม่ต้องมานะ หนึ่งแสง สองแสง ไป ไปแล้ว เยอรมัน ซี เอ็ม ไหน กูหนีมึงไม่พ้นจริงๆนะ ไอ้เหี้ยเนี่ย กูนึกว่าวันนี้กูจะรอดแล้วนะเนี่ย แลกต่อเลยอีกรหัสนึง เลือกอะไรกัน ไป และตามสูตร สองแสง ไม่เอากอเรสกาพอตัวไหนก็ได้ แสงที่สอง ไป เฮ้ย สวิตว่ะ จี เค ดอร์ทมุนด์ โคเบล ตัวนี้มีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเอาไปตีบวก ไม่เอาเก็บไว้ก่อน กอเรสกาก็ยังจะมาอีกนะ เราก็มาต่อที่ข้อเสนอประจำวัน TOTS เลย ขอดีๆได้ไหม พุ่งๆเลย หนึ่งแสง แสงที่สอง ไป กูเพิ่งขอมึงดีๆไป ได้อเดยามี่อีกแล้ว แม่ วอล์กให้หน่อยก็ไม่ได้ ต่อชุดรวมประจำวันเลย ไปก่อนเลยอะไรเนี่ย หนึ่งแสง สามแสงไหมรอบนี้ แพงเสมอ สองแสง แสงที่สาม ไป เฮ้ย แล้ววอล์กมา แพงจริงมาเนี่ย ไม่จริงแล้วอันเนี้ย ทาดิดเนี่ย คนนี้ก็แอบเกลืออยู่นะ เนี่ย เอาบาโลไปแลกเลยที่มึงเปิดได้มา ไป เดี๋ยวรอบนี้สองแสงแล้วปาดขวา หนึ่งแสง สองแสง และปาดขวาเพื่อหวังผล สวิตว่ะ จี เค ดอทมุน โคเบลอีกแล้ว ก็ยังดีให้ตีบวกต่อ เอามาใช้อะ แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คสุดท้ายของคลิปนี้กันเลย ข้อเสนอประจำวัน TOTS หนึ่งแสง แสงที่สอง และไป โอ้โห มึงปิดท้ายเหี้ยมาก อุปเมกาโน่ แย่เลย สุดท้ายนี้ก็ขอฝากร้านหน่อยนะครับ ใครต้องการอะไรเทนสามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยครับ และภารกิจของเราในวันนี้ตามหาพี่โดกับบัลลัก เราก็ยังทำไม่สำเร็จเลยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ